เมื่อวานนี้นายกก็ถูกถาม
ค่ะ
นะแล้วนายกก็เลยแนะนำให้ไปอ่านคอมเมนต์ นี่แสบมากนะ
ค่ะ
ท่านนายกครับถ้าเกิดภูมิใจไทยได้เป็นรัฐบาลในครั้งหน้าครับปัญหาชายแดนจะจบแบบสิ้นเชิงเลยไหมครับ
ก็พยายามทำให้มันจบโดยเร็วที่สุด
แต่ก่อนหน้านี้คุณธนาธรบอกว่าถ้าคุณพิธาเป็นนายกคงไม่มีปัญหาเรื่องชายแดนนะท่านนายก
ก็ลองเปิดไปตรงคอมเมนต์ดู
จะจะเจอตัวอะไร คอควายด้วย
ท่านนายกครับถ้าเกิดภูมิใจไทยได้เป็นรัฐบาล
แล้ว
โอ้โฮสุดยอดเลย
แล้วหน้าตาย
ท่านนายกนะ นักข่าวถามจี้ บอกว่าเนี่ยที่คุณธนาธรบอกว่าถ้าคุณพิธาเป็นนายกสถานการณ์จะไม่มาถึงจุดนี้ <coughs> ท่านนายกยิ้มแล้วก็บอกว่าไปอ่านคอมเมนต์ดู ท่านนายกไม่ตอบเองค่ะ
ท่านนายกอย่าทำให้ผมไอ
<laughs>
หัวเราะแล้วไอคือหน้าตายด้วยนะ
คอควายเต็มเลย ใช่
หน้านิ่งด้วย
แสบจริงๆ
อืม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  ไปอ่านในคอมเมนต์ดู
<laughs>
นะนักข่าวก็เลยถามอ๋อคอควายใช่ไหมในคอมเมนต์นะแล้วก็ไม่ตอบ
เสียงสะท้อน ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคือหนึ่งตอนนี้ถูกพูดถึงกันมากในโลกโซเชียลว่าเป็นนายกที่ active ในโลกโซเชียล
อืม
แต่ active แบบมีชั้นเชิงด้วย
ใช่
นะ แล้วก็จะหานายก คนไหนอะที่กล้าออกมาสวนโดนัลด์ทรัมป์อะ
จริง
นะเนี่ยฮะที่เปรียบเทียบคำพูดที่โดนัลด์ทรัมป์ ทวิตปุ๊บ
อืม
นายกไทยสวนปั๊บ
ประเด็นบอกว่าการที่ไปเหยียบกับระเบิดนี่เป็นอุบัติเหตุ ท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุ
อย่างแน่นอน
ค่ะ
นะแล้ว ปฏิบัติการทางทหารยังคงเดินหน้าต่อ
อืม
ไม่มีการหยุดยิง
ค่ะ
แล้วปฏิบัติการทหารที่เริ่มที่เห็นเมื่อเช้าเนี่ย
ค่ะ
มันคือทุกสิ่งทุกอย่างที่บอกในตัวเองแล้ว
อืม
นายกอนุทินนายกประเทศไทยสวนกับมหาอำนาจ ที่อ้าง จัดระเบียบโลกเข้าไปทั่ว
ค่ะ
นะ